C D T I.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck
สวัสดีค่ะ พี่ แนนนะคะ พี่แนนจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ วันนี้นะคะ พี่แนนจะพาไปชมบรรยากาศการเรียนการฝึกค่ะ ในโครงการปรับพื้นฐานทางช่างสำหรับนักศึกษาใหม่ค่ะ โดยการเรียนการฝึกนี้นะคะ เราจัดขึ้นเพื่อเป็นการให้นักศึกษาค่ะได้ปรับตัวให้เข้ากับวิชาชีพช่างอุตสาหกรรม โดยการเรียนการฝึกดังกล่าวนี้นะคะ เรามีหลากหลายทักษะเลยค่ะ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมค่ะ งานตะไบนะคะ พื้นฐานทางไฟฟ้าเบื้องต้น การเรียนในเรื่องของการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและงานปรับอากาศด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการเรียนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับผมนายคารเมศดาวดวงน้อยครับวันนี้ผม ได้มาเรียนในฐานของไฟฟ้าเบื้องต้นครับซึ่ง ผมได้เรียนอย่างแรกก็คือการต่อหลอดฟลูออเรสเซนต์ครับแล้วก็ต่อมาก็คือกล่อง Electronic Energy Smart Socket ครับซึ่งผมได้เรียนรู้จากกล่องนี้ก็คืออย่างแรกก็คือสีของสายครับขนาดของสายไฟครับแล้วก็ชนิดของสายไฟครับแล้วก็มาตรฐานเดิมแล้วก็มาตรฐานใหม่ของสายไฟครับ อย่างที่สองครับผมได้เรียนการใช้อุปกรณ์ในการย้ำสายไฟครับปลอกสายไฟครับ แล้วก็ ในการช่วยต่อสายไฟครับอย่างที่สามครับผมได้เรียนรู้วงจรของกล่องนี้ครับซึ่งเราดูกล่องนี้มันก็ดูธรรมดาใช่ไหมครับกล่องนี้สามารถบอกทั้งแรงดันครับกระแสครับแล้วก็วัตต์ที่เราใช้ครับโดยการใช้กฎของโอห์มและก็กฎของ power ครับ
วันนี้นะคะหนูก็ได้ทำการเชื่อมแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีการเชื่อมมิกกับการเชื่อมแก๊สค่ะ หนูได้รับได้ฝึกความอดทน ได้ฝึกสมาธิในการทำมือให้นิ่งให้เส้นการเชื่อมค่ะเป็นระนาบแนวเดียวกัน แล้วก็หนูรู้สึกว่า ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ความท้าทายด้วยเพราะว่าส่วนตัวหนูหนูไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อนเลย แต่พอได้มาลองทำจริงๆก็ไม่มีอะไรยากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกิจบุดาครับส่วนตัวผมมาจากจบมาจากม หก ผมก็ไม่เคยเรียนทางสายนี้มา ผมเพิ่งมาฝึกลองทำไปครั้งแรก มันก็มีความกลัวอยู่นิดนึงตอนที่มาครั้งแรกกลัวจะทำไม่ได้ เพราะลองมาทำปุ๊บมันก็ทำตอนแรกก็อาจจะมีติดติดขัดๆบ้าง เพราะแต่ถ้าเกิดทำไปนานๆฟังอาจารย์สอนดีๆก็ผมก็เริ่มทำได้ ตอนนี้ผมก็ทำเป็นเกือบทุกอย่างแล้วครับ เราได้เรียนเชื่อมไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรียนเชื่อมมิกแล้วก็มีการเรียนเชื่อมแก๊สด้วยครับ
สิ่งที่ได้รับนะคะก็ได้เพิ่มทักษะวิชาช่างให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็ได้ความละเอียดรอบคอบในการทำงาน ได้ฝึกการทำงานเป็นทีม เช่นการตะไบนะคะ การตะไบก็จะได้ความอดทนค่ะ ได้เรียนรู้การทำงานให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าตะไบมันต้องใช้เวลามาก แล้วก็ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็การเจาะต้องใช้ความระมัดระวังสูงค่ะ เพราะว่ามันเกิดอันตรายได้ง่าย ต้องคอยดูว่ามีเพื่อนอยู่บริเวณรอบๆไหมระมัดระวังทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนค่ะ Safety first
อ่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่เครื่องทำน้ำอุ่น กาน้ำร้อน เครื่องปิ้งขนมปัง หรือว่าเป็นหม้อหุงข้าวต่างๆครับอ่ะข้อดีของฐานนี้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราเนี่ยได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ได้อย่างมีความรู้ครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราเนี่ยเกิดความเสียหายเนี่ยเราก็สามารถประเมินได้คร่าวๆครับว่าเราควรที่จะใช้ต่อหรือว่าควรที่จะสามารถซ่อมบำรุงได้ครับ
การเรียนในครั้งนี้ครับก็รู้สึกสนุกสนานดีครับ ในแต่ละส่วนก็จะมีทั้งสายม หก แล้วก็มีสายปวสนะครับสำหรับสายปวสเนี่ยก็จะมาก็ทบทวนความรู้ที่ได้จากปวช ปวส มาแล้ว แล้วก็สำหรับสายม หก นะครับ ก็จะ ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ครับก็ความรู้ที่ได้จากฐานนี้นะครับ ฐานไฟฟ้าเนี่ยคือการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่ง ในแต่ละครั้งเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งเราอาจจะไม่มีความรู้ในในเรื่องนี้เลย ซึ่งการมาเรียนในครั้งนี้ก็คือพวกเราสามารถนำความรู้นี้ไปปรับประยุกต์ แล้วก็ใช้ซ่อมบำรุงในการใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ก็เมื่อขึ้นมาดาดฟ้าครับ อย่างแรกที่อาจารย์ให้ทำเลยก็คือเขาให้ดูการอาร์คของไฟอะครับ ให้ลองเอาสายไฟสองเส้นมาต่อกัน แล้วก็ดึงออก ระหว่างที่ดึงออกเนี่ยช่วงจังหวะที่สายไฟดึงออกจากกันนะครับ ก็จะเกิดเป็นเปลวไฟลุกขึ้นมา อาจารย์ก็บ่งบอกให้รู้ว่าเนี่ยไฟมันอันตราย แต่ว่าหากเราเข้าใจมาแล้วเนี่ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดครับ เพียงเราเข้าใจและศึกษาไฟฟ้าให้อย่างดี เราก็จะสามารถปรับตัวสามารถอยู่กับมันได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์ก็จะให้ยกแผ่นโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ครับ โดยยกทั้งสี่ทิศ ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก แล้วก็ตะวันตก โดยสาเหตุที่อาจารย์ให้ยกทั้งสี่ทิศเนี่ย เนื่องจากอาจารย์อยากให้ทราบว่า ค่าที่วัดได้โดยค่าที่เราจะวัดสองค่าครับ คือค่าของแรงดันเมื่อ Open Circuit แล้วก็กระแสเมื่อ Short Circuit ครับ โดยเมื่อเอาค่าสองตัวนี้มาคูณกัน เราจะได้เป็นกำลังของแผงโซลาร์เซลล์ครับผม ซึ่งค่าที่มากยิ่งมากยิ่งได้ประสิทธิภาพจากแผงโซลาร์เซลล์มากครับ ซึ่งจากการที่เราทดลองอันนี้ทำให้เราทราบว่าทิศไหนองศาเท่าไหร่ที่จะได้ประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์ได้มากที่สุดครับผม รวมถึงตอนหลังอาจารย์ก็ได้มีการแสดงให้เห็นถึงการติดตั้งของแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาครับว่าแต่ละหลังคาก็มีการติดตั้งที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับตามสภาพของหลังคาครับ การปรับพื้นฐานดีกว่าไม่ปรับไหมในมุมมองของผมผมว่าดีกว่ามากเลยครับ เพราะว่าเราได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับบทเรียนที่มันจะยากยิ่งขึ้นสำหรับหลายๆคนที่มาจากหลายที่บางคนอาจจะมีความรู้เรื่องนี้มากหรือน้อยหรือบางคนอาจจะไม่มีเลย ผมมองว่าการปรับพื้นฐานเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยครับ
และนี่คือบรรยากาศการฝึกเรียนปรับพื้นฐานช่างของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ วันค่ะ โดยการฝึกนี้นะคะ คณะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาเพื่อนำไปใช้ในอนาคตค่ะ
C D T I.